อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่องชินจังเกมมากับเกม ARK Survival Evolved กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม ARK นะครับกับ เรา นะฮะ โอเค อาจจะไม่ได้ลงคลิปมานานนะผมขออภัยด้วยนะจริงๆนะผมที่มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เสียงรถผ่านไปผ่านมานะคะ เสียงคนคุยกันนะ วันนี้ก็เสียงแหบๆหน่อยนะขออภัยจริงๆนะผม อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ ไม่ได้ลงคลิปมานานที่เด็กนะบางปากเลย ขอบคุณผู้ติดตาม35คนนะฮะ อยากให้ถึง 1,000 เลยจังเลยอ่ะจะได้ไลฟ์สดให้คุณดู อันนี้เราเล่นโหมด normal นะทุกคน ไม่ใช่อันนี้มันเลเวล 10นี่หว่า เสียงนะเปล่า เสียงดังไหมทุกคน ดังปะ นี่อาหารที่เราเผาไว้นะไม่รู้ว่าสุกยัง ในครั้งแรกเราก็จะยังไม่จับตัวอะไรนะแล้วก็จะมาสร้างพวกชุดอะไรก่อนเนาะ ดังปะวะ กินอาหารก่อน ถ้ามีกระตุกหรือว่า frame rate ตกขออภัยนะผม ผมไม่ใช้ iPhone นะผมใช้ Android นะผม เซฟ ใครรู้จักเกม ARK เนี่ยก็จะรู้เลยว่าเกม ARK มันดียังไงมันมีอะไรประโยชน์ไหม สนุก มีความสนุก อันนี้เป็น EP 1นะครับผมขอเริ่มต้น EP แรกเลยแล้วกันนะ ถ้ามีเสียงรบกวนเพลงคนคุยกันหรือว่า เสียงรถผ่านไปผ่านมาขออภัยนะผม ลงน้ำนมผมใหญ่มากเลยนะทุกคนนมใหญ่นะใครเอาปะ ทำ quest หลักก่อน ทำ quest หลัก ไอ้ไปเป็นย่า อุ้ยสีม่วงสวย สวยมากใช่ไหม สวยมากสวยมากอาหารมื้อนี้แหละ โอ้โหพังอีก ไม่เป็นไร ค้าใหม่ได้ มามึงมามึงมาแอะ ตายไปซะ ขอโทษขอโทษขอโทษอะไรอู้อู้อุ้ยตาอุ้ยตาอุ้ย เสียงแหบมา พังแล้วหนึ่ง ปิรันย่าวันนี้ ให้ทำไมอ่ะอ่านไม่ค่อยออก G A H G G A T H E R แปลว่าอะไรยังไม่รู้เลย อะไรอ่ะ กดไฟเหรอ คืออะไรอ่ะ ให้คาบขวาน อะไรคือ20 บาท ไม่รู้อ่ะ รู้ตัวแค่20 บาทอ่ะ ไอ้20อ่ะ โคยไม่ทำอะไรนะ ช่างมันเถอะ อย่าสนใจเลย อยากรู้ว่านี่คืออะไรอะทุกคนเนี่ย ไอ้รูปหน้าคนเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้เลยอะEP นี้อาจจะไม่ได้จับอะไรนะ ด้วยอาจจับโดโด้ดีกว่าไหม หาจับโดโด้สีสวยทุกคน เนาะ สีสวยหลากสีประมาณนั้น เพลงดังจริงๆ เอ้ยนะมันจะขึ้นแต่ว่า สดูไร มันคือแมลงทุกคนไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องตกใจ เสียงมอสไปวะ ตกใจนึกว่าคาโน่ไอ้บ้าเฮ้ย part 2จะมาจากพาราซอกันนะ spoil spoil แล้วแต่หนึ่ง spoil แล้วหนึ่ง วิ อ๋อเดินกันไปขบวนฝั่งนู้นอะเดินกันไปขบวนเลยนะ คือถูกใจสิ่งหนึ่งในเกมนี้คือมันจะมีเสียง ได้ยินปะ น่าเกลียดมาก แต่ก็ชอบ เดี๋ยวนะไม่มีโดโด้เหรอ ถามจริง เกินตุยตุย เอ้ยแต่ว่ามีตัวหนึ่ง ไม่ใช่โดโด้แต่ว่าเป็นอาหารได้ เท่าไหร่ปะ120ไม่เอาอะ หาเวลเยอะกว่านี้ได้ปะ เวล170อะไรประมาณเนี้ย นั่นมันโดโด้หรือเปล่า ไม่ได้โดโด้แต่เป็นไข่ไข่อะอ๋อไข่พาราซอ จะกระโดดตรงนี้ดีวะ งั้นก็ทำใจเอาไว้ดีๆทุกคน กระโดดจุ๊บโหเจ็บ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  กระดาษ โอเคไม่เจ็บมากนะทุกคนไปหาโดโด้กันต่อดีกว่า ฝั่งนู้นจะมีโดโด้ปะวะไปดูฝั่งนู้นด้วยไป มันจะแบบว่ามันจะมีพวกสไปโนซอรัสเกิดด้วยนะตอนเนี้ยแถวเนี้ย น่ากลัวมาก คลิป Roblox ก่อนหน้านี้ไม่ได้เปิดเสียงไม่ได้เปิดเลยเลยจ้า อัดสดอย่างเดียวแล้วก็ขี้เกียจอัดนี่เนาะ ก็เลยขออภัยทุกคนนะ คลิปนี้ก็มา โอ้โห stamina หมด จะถึงบอกอยู่แล้วว่าเต็มไม่นั่งมาทำไมเนี่ย ตัวร้าย ว้ายปาปริยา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 โอ้กัดแรงมากคือกัดแรงเกินตุยตุย ตุยตุยกัดแรงกัดแรงกัดแรงทำไมกัดแรงทำไม ช่างมันเถอะไปเถอะ ฟื้นฟูช้าด้วย กินเพื่อเพิ่มพลัง ฟื้นฟูช้าแถมยัง stamina ลดเพิ่มช้าอีกด้วย ลดไวเพิ่มช้านะเหมือนแบตเลยอะ เหมือนแบตเป๊ะๆเลยทุกคนว่าปะ ลดไวเพิ่มช้ามาก ฝั่งนี้มีโดโด้ปะคะ จำได้ว่าฆ่าไปหมดแล้วฝั่งนั้นอะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ มีโดโด้หรือเปล่าฮะ อุ้ยบอนโต้ โอ้ยพี่คนนี้เข้ามาทำไมอะขอโทษนะผมขอโทษจริงนะ แล้วก็เล่นเกม Roblox นะ บอนโต้ แต่ก็ดีนะคนไม่ต้องหากินอะไร มันเพิ่มมากอยู่แล้วว้าวโอ้ย เธอช่างสีเขียวอารามชาม เสียงก็แหบเพิ่งจะพูดอีก เฮ้ยสีสวยอะ เลเวล20โถเลเวล สีไม่สวยแล้วยังเลเวลน้อยอีกโอ้ ข้างหลัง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 สองตัวสองตัวสองตัว เลเวล50เป็นตัวผู้ เมียว เลเวล40เป็นตัวเมีย แมวอะ สีดำ ตัวผู้ไม่ก็เลเวล20ตัวผู้ โอ้ยทุกคนเราเจอละ เลเวล85ตัวเมีย อะ ไอ จงเป็นทาสจ้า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  ขอเป็นมือเดี๋ยวแล้วกัน ตายเอ้ยสลบก็พอ สลบสิ สลบสลบไปสิ มันชอบสลบตอนที่เลือดมันน้อยนะ โอ้ยสลบแล้ว หาเบอร์รี่ก่อนนะมันชอบกินเบอร์รี่พวกม่วงๆอ่ะ กินเยอะสุดคือเบอร์รี่ม่วง แล้วก็หาเบอร์รี่ดำให้มันกินด้วยนะ โอเคเพิ่มเลือดเลยทุกคนว้าว ไอ้เจ้าบนโต๊ะปะทนูแหละเผลอๆเดี๋ยว85มันกินยากปะเนี่ย กินน่าจะไม่ยากนะทุกคน อ่ะกินไป เอ้ยกระตุกเล็กน้อยนะขออภัยนะ เฮ้ยไอ้โรอย่าแกล้งคนอื่นสิวะ อย่าแกล้งคนอื่นสิวะโอ้โหสองตัว ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะแม่ล่ะ ไม่โดน ไม่โดนหรอกนะไอ้เจ้าบ้าว้าย50กับ40มาได้ยังไง ไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาอุ้ยกระดูกหักแล้ว กระดูกหักแล้วจับกระดูกหักแล้วจับ ไม่ต้องมาแล้วเว้ยมึงไม่ต้องมา โอ้โหมันเหนียวนะแม่มัน ว้ายไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาหาฉันโอ้ยแล้วเราจะหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องมา ว้ายโอเคไม่โดน ออกไปออกไปออกไปชิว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 ไม่ต้องมาหาฉันโอ้ยเกือบตายเกือบตาย ผู้ชมอาจจะเล่นลึกนะทุกคน เออน่ากลัวกระดูกหักไปแล้วอ่ะเออกระดูกหักไปแล้วอ่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวู้ฮู้ สวัสดีเจ้ามนุษย์บ๊ายบายเจ้ามนุษย์